ในวันนี้นะครับพวกเราทีมงาน NZ Chat ได้บุกมาที่ สปป.ลาว และเรามาร้านอาหารที่ชื่อว่า TikTock นั่นเอง เมื่อมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยพวกเราทีมงาน NZ Chat ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนครับมาให้ทุกคนได้ชมกัน กับในคอนเซปต์ที่ว่า และนี่คือภาพบรรยากาศภายในร้าน TikTock ครับ ต้องบอกเลยว่าสุดแสนจะร่มรื่น ใครที่มา สปป.ลาวเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ และก็ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เอาไว้อวดเพื่อนในเพจด้วย ใครที่ยังไม่ได้ใช้ NZ Chat ไปโหลดเลย เรามาเริ่มต้นที่เมนูเด็ดเมนูแรก พรานทะเล และเมนูที่ 2 นั่นก็คือลาบปลาเพี๊ยะ ตามมาด้วยไก่ต้มน้ำปลา และมาต่อกันที่ข้าวซอยแห้งสีสันน่ากินสุดๆ ตามมาด้วยกันที่ข้าวปุ้นขาลาย ปลาทอดกระเทียม ไก่บวกหมูอบรมควัน น่าทานสุดๆ ไปเลย และเมนูสุดท้ายนั่นก็คือข้าวซอยหลวงพระบางนั่นเอง ใครที่ผ่านไป สปป.ลาว สามารถไปทานอาหารร้านนี้ได้เลยครับ ที่ร้าน TikTock พี่สมใจเจ้าของร้านเขารอต้อนรับอยู่นะทุกคน ก่อนจากกันไปพี่สมใจมีอะไรมาแนะนำล่ะครับ
ເຈົ້າ ມາຮ້ານ TikTock ແລ້ວອາຫານໃດຖືກໃຈເນາະ ສາມາດຖ່າຍອັບໂຫຼດລົງ NZ Chat ແອັບດຽວເທົ່ານັ້ນເດີ້.
พวกเราทีมงาน NZ Chat จะไปกันที่ไหนอีก ติดตามกันไว้นะครับ